คืออาการทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่อาการเฉพาะเจาะจงของไทรอยด์ต้องบอกแบบนี้นะคือเราก็ต้องดูว่าทั้ง 17 ข้อเนี่ยเราเข้าข่ายไปพร้อมๆกันอะกี่ข้อหลายข้อไหมถ้าเกิดสมมติอะอย่างเพื่อนเราบอกมาว่า1 ถึง 9เลยค่ะเฮ้ยมันเกินครึ่งเนาะเป็นไปได้ต้องไปตรวจอย่างเงี้ยค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เรามาเรียนรู้นะเรื่องไทรอยด์ฮอร์โมนต่ำแบบแฝงนะคะไทรอยด์อยู่ตรงไหนนี่ทีเนี้ยถ้าต่อมไทรอยด์โตอ่ะเวลาที่แบบว่าเราแหงนหน้าขึ้นอย่างเงี้ยนิดนึงมันก็จะเห็นเลยว่าแบบคอโตนะคือไทรอยด์เนี่ยนะคะปกติแล้วเนี่ยมันไม่ควรจะมองเห็นแบบชัดนะคะยกเว้นแต่ว่าใครที่ต่อมไทรอยด์โตมันก็มี3สาเหตุนะที่ทำให้มันโตหลักๆนะคะก็คือทำงานมากผิดปกตินะก็คือเป็น hyperthyroid นะคะก็คือทำงานมากเกินไปผลิตไทรอยด์ออกมาเยอะเกินไปนะคะก็คือเรากินของดีๆเข้าไปไม่ว่าจะเป็นโปรตีนไขมันดีหรือว่าเป็นวิตามินเกลือแร่ดื่มน้ำคือดูแลสุขภาพดีว่างั้นนะจ๊ะแต่ถ้าเกิดว่าการเผาผลาญของเรามันเพี้ยนมันก็จะส่งผลต่อร่างกายไปแบบกับที่เราต้องการเลยนะคือถ้าไทรอยด์สูงเกินปกติคือต่อมไทรอยด์ฮอร์โมนมันผลิตเยอะนะคะมันก็จะทำให้ระดับการเผาผลาญมันพุ่งปี๊ดปี๊ดปี๊ดขึ้นไปแบบนี้นะคือมันจะผอมแบบผอมจนตาโปนอะคือหมายความว่ามันจะเผาทุกสิ่งอย่างอะนะคะอีกอย่างหนึ่งถ้าไทรอยด์ฮอร์โมนมันสูงจนเกินไปมันก็ไปส่งผลกระทบต่อการทำงานของฮอร์โมนตัวอื่นๆแล้วก็อวัยวะอื่นๆด้วยนะจ๊ะ2นะคะก็คือไทรอยด์ฮอร์โมนต่ำเกินไปนะคะเขาเรียก hypothyroid นะคะต่ำเกินก็คืออะไรคือเนื่องจากว่ามันเป็นฮอร์โมนเกี่ยวกับการเผาผลาญใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าฮอร์โมนไทรอยด์มันต่ำเกินไปเนี่ยนะคะมันก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยมีการเผาผลาญที่ต่ำลงอันที่3ก็คือฮอร์โมนไทรอยด์ปกติดีแต่ว่าต่อมไทรอยด์โตก็เป็นไปได้เขาเรียก euthyroid นะคะก็คือระดับฮอร์โมนไทรอยด์ปกติดีแหละแต่ว่าอาจจะขาดธาตุไอโอดีนก็คือไอโอดีนเนี่ยมันจะเป็นสารตั้งต้นที่ร่างกายต้องใช้นะคะในเรื่องของการทำงานของต่อมไทรอยด์เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราทานอาหารที่ขาดธาตุไอโอดีนนะคะมันก็จะทำให้ต่อมไทรอยด์ทำงานหนักทีนี้เรามาเช็คกันว่าไทรอยด์ฮอร์โมนต่ำแฝงเนี่ยนะคะมันจะน่าสงสัยเมื่อเรามีอาการอะไรบ้างไหมถ้าเรามีอาการอันใดอันหนึ่งนะคะ ยังไม่ใช่นะแค่ข้อเดียวยังไม่ใช่แต่มันต้องมีร่วมกันหลายๆข้อข้อแรกก็คืออ้วนง่ายน้ำหนักลดยากนะข้อที่2ก็คือเหนื่อยง่ายจ้าท้องผูกมีไหมผิวแห้งท้องผูกนี่เข้าใจใช่ปะคือมันไม่ได้หมายความว่า ต้องขับถ่ายทุกวันแต่นิยามของคำว่าท้องผูกคือการถ่ายลำบากมีอาการหน้าบวมแบบฉุๆตื่นนอนตอนเช้าเนี่ยเขาจะมีเปลือกตาบวมด้วยก็คือน้ำมันคั่งคือมันการเดรนน้ำออกจากแบบพวกเซลล์ผิวอะไรพวกนี้มันจะช้ามันจะยากกว่านะคะแล้วก็ ผิวบริเวณรอบตาของเราอ่ะมันเป็นผิวที่แบบเป็นพวกทิชชูที่มันสานกันหลวมๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันมีน้ำนะคะในร่างกายที่แบบเกินมากเกินไปเนี่ยนะคะหรือเอาง่ายๆยกตัวอย่างนะคะกินเกลือเยอะแล้วเรานอนเนี่ยตื่นเช้ามาวันนั้นเราจะสังเกตว่าตาเราจะบวมๆเพราะว่าเกลือมันดึงน้ำเข้าเซลล์ได้เยอะนิ้วมือบวมนะจ๊ะโดยเฉพาะตอนเช้าๆตื่นมาแล้วแบบว่ามันแน่นไปหมดอย่างเงี้ยนะคะอันนี้โดยเฉพาะตอนเช้านะคะสายๆก็จะหายไปปวดเมื่อยปวดตึงตามข้อปวดตึงกล้ามเนื้ออันนี้ก็ใช่นะคะไม่ค่อยมีแรงคือลักษณะของกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะอันนี้สังเกตง่ายๆเช่นแบบเดินเดินล้มเดินเดินสะดุดนะเดินเดินชนอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบกล้ามเนื้อไม่ค่อยมีแรงนะคะถือของแล้วหล่นเสียงแหบลงไม่เกี่ยวอะไรกับเสียงเพราะอะไรเพราะว่าการที่คนเรามีเสียงออกมาได้มันคือการบีบลมจากปอดใช่ไหมฟืดผ่านกล่องเสียงใช่ไหมคะกล่องเสียงมันจะมีเส้นเสียงคือถ้าเกิดเอากล้องส่องไปมันจะเป็นเส้นที่แบบลากเป็นเหมือนสามเหลี่ยมนะคะมันก็จะแบบบีบให้แคบกว้างอะไรอย่างเงี้ยนะคือตามลักษณะของคำพูดที่เราจะพูดนะคะการออกเสียงแบบไหนมันก็บังคับให้เส้นเสียงมันบีบไปตามนั้นแล้วอะไรใครเป็นตัวบีบบังคับเส้นเสียงจ๊ะกล้ามเนื้อจ้ะนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกล้ามเนื้อเนี่ยอย่างเมื่อกี้ที่กล้ามเนื้ออ่อนแรงมันก็มีปัญหากับเรื่องของเส้นเสียงนะมีไขมันในเลือดผิดปกตินะคะอันนี้ต้องเจาะเลือดดูคืออย่างนี้นะพวกเราไม่ใช่ว่าเข้าข้อใดข้อหนึ่งแล้วเป็นเลยไม่ใช่คือมันจะต้องมีหลายอย่างสิ่งประกอบกันนะคะแล้วให้เราสังเกตว่าเอ้ยเราในแบบวันนี้กับเราเมื่อ6เดือนที่แล้วกับเราเมื่อ1ปีที่แล้วอะไรเงี้ยมันมีอาการพวกนี้มันตามมามากขึ้นหรือเปล่ามันเป็นมากขึ้นหรือเปล่าในแต่ละข้อที่หมอลิสนะจ๊ะชีพจรเต้นช้าลงใน1นาทีมันเต้นกี่ทีถ้า70 ถึง 80 คือปกติแต่ถ้าน้อยกว่านั้นคือช้าละผมเล็บเปาะฉีกง่ายเป็นไหมอาการซึมเศร้านะคะซึมเศร้า หดหู่เบื่อแบบไม่มีสาเหตุอะไรอย่างเงี้ยนะอันนึงก็คือความจำไม่ดีนะคะขี้หลงขี้ลืมนะคะประจำเดือนผิดปกติคือมาไม่สม่ำเสมอเอาง่ายๆสุดท้ายคอโตร่วมด้วยก้อนที่คอคืออาการทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่อาการเฉพาะเจาะจงของไทรอยด์ต้องบอกแบบนี้นะคือเราก็ต้องดูว่าทั้ง17ข้อเนี่ยเราเข้าข่ายไปพร้อมๆกันอะกี่ข้อหลายข้อไหมถ้าเกิดสมมติอะอย่างเพื่อนเราบอกมาว่า1 ถึง 9เลยค่ะเฮ้ยมันเกินครึ่งเนาะเป็นไปได้ต้องไปตรวจอย่างเงี้ยค่ะต้องไปตรวจดูไทรอยด์ละแต่ถ้าแค่ข้อใดข้อหนึ่งไม่ใช่นะพวกเราไม่ใช่มันต้องมีหลายๆข้อร่วมกันนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้มาให้ทุกคน ได้สังเกตตัวเองมากขึ้นนะว่าเฮ้ยเราแบบสุขภาพเราอะที่เราดูแลเข้ามาเป็นอย่างดีเนี่ยนะคะแล้วมันยังมีอาการอะไรที่แบบพึงสังเกตแล้วที่หมอแบบลิสต์ให้ดูเนี่ยบางทีเราอยู่กับมันจนชินจนเราคิดว่าเป็นธรรมดา ใครเขาก็เป็นกันป้าขี้หลงขี้ลืมอะไรเงี้ยเฮ้ยไม่ค่อยมีแรงด้วยเหนื่อยอ่อนเมื่อย ใส่แหวนแล้วครับอะไรอย่างเงี้ยนะตื่นมาแล้วรู้สึกแบบหน้าบวมๆอันนี้ต้องสังเกตบางทีมันอาจจะไม่ใช่เรื่องปกตินะจ๊ะเพราะฉะนั้นเราก็พวกนี้มันสังเกตได้แบบไม่ยากนะแล้วก็เป็นการดูแลตัวเองที่เราทำได้เองไม่ต้องเจ็บตัวโอเคไหมก็สังเกตก่อนถ้าสงสัยเราก็ค่อยไปตรวจแบบละเอียดอีกทีนะจ๊ะก็เดี๋ยววันนี้วันศุกร์ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะเจอกันอีกทีวันจันทร์นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่แบบรอฟังข่าวดีก็เร็วๆนี้นะเดี๋ยวหมอจะมีคอร์สลดน้ำหนักนะคะคอร์สลดน้ำหนักต้อนรับปี 2021 นะคะใครที่แบบกำลังแบบอยากจะลดน้ำหนักก็เดี๋ยวเตรียมตัวนะจ๊ะรอฟังประกาศอีกทีนะคะเดี๋ยวเราเจอกันวันจันทร์อังคารและศุกร์ตอน 2 ทุ่มนะคะ Love you นะคะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ